ระหว่างนายอนุทิน ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีร่วมงานสัมมนาวิชาการแพทยสภาและสถาบันมหิตลาธิเบศร 2568 ที่โรงแรมเซ็นทราแกนแอทเซ็นทรัลเวิลด์ช่วงหนึ่งก็กล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยยืนยันว่าประเทศไทยจะไม่เสียเปรียบแน่นอนและปฏิเสธกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์ขณะนี้ที่วิจารณ์ว่าประเทศไทยไม่ดำเนินการอะไรเลยว่าไทยไม่สามารถบอกแผนการให้ใครรับรู้รับทราบได้โดยเฉพาะฝ่ายตรงข้ามและยืนยันที่จะดำเนินการตัดสินใจอย่างสุขุมรอบคอบไม่ให้เกิดเหตุการณ์สูญเสียซึ่งเกียรติภูมิเกียรติยศและอธิปไตยไทยค่ะพร้อมกับชี้แจงกรณีข่าวลือนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้เปิดเผยข้อมูลว่ามีนักการเมืองไทย7คนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ว่าได้สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศโดยสถานทูตไทยประจำเกาหลีใต้ตรวจสอบในข้อเท็จจริงซึ่งหากมีหลักฐานการกระทำความผิดกฎหมายรัฐบาลก็พร้อมที่จะดำเนินคดีโดยไม่มีข้อยกเว้นค่ะและจะอัปเดตกับผู้นำเกาหลีใต้อีกครั้งหนึ่งในเวทีเอเปกอีก2สัปดาห์ข้างหน้าซึ่งล่าสุดเพจของสถานทูตเกาหลีก็ปฏิเสธข้อเท็จจริงถึงรายงานข่าวว่านายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ให้ข่าวเกี่ยวกับนักการเมืองไทย7คนเอี่ยวสแกมเมอร์แล้วค่ะ
ครับผมก็ได้ให้ทาง กระทรวงต่างประเทศแล้วก็ทีมงานเนี่ยได้ สืบหาข้อเท็จจริงแต่ก็ไม่ต้องกังวลอะไรถ้า มันมีรายชื่อหรือมีอะไรมาเราก็ต้องดำเนินการ ในการที่จะ ตรวจสอบ นะครับแล้วก็ถ้ามีหลักฐานมีอะไรที่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเนี่ย เราก็ต้องดำเนินคดีอยู่แล้วนะตรงนี้ไม่มีข้อยกเว้นอยู่แล้วครับอย่ากังวลเลยครับนะครับ ท่านยังไม่ได้พูดเรื่องนี้กับผม ท่านไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยนะครับ ก็ถึงบอกว่าต้องตรวจสอบไงเพราะว่าข่าวนี้มาจากเพจใช่ไหมครับ ในเมื่อข่าวนี้มาจากเพจเราก็ต้องตรวจสอบเพราะว่าผมเพิ่ง หารือกับทางท่านประธานาธิบดีเกาหลีใต้เมื่อวานซืนนี้เองอ่ะแล้วก็ท่านไม่ได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานะครับแต่ถ้ามันมีขึ้นมาจริงๆผมก็จะมีโอกาสพบกับท่าน ที่ประชุมเอเปกอีก2 อาทิตย์นะครับ ถ้ามันมีเรื่องนี้เราก็ต้องแต่สิ่งที่มัน จะต้องเกิดขึ้นก็คือ ถ้ามีการเปิดเผยชื่อแล้วก็ เราก็ต้องทำการตรวจสอบอยู่แล้วนะถ้าตรวจสอบถ้าเจอหลักฐาน ว่าเขาทำผิดเราก็ดำเนินคดีมันก็ตรงไปตรงมาครับ
นอกจากนี้นายอนุทิน ชาญวีรกูลยังชี้ว่าเป็นสิทธิ์ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแต่งตั้งทนายความไปช่วยเหลือนายเบนสมิธค่ะตามที่นายรังสิมันต์โรมนะคะมีการเรียกร้องให้นายกปลดจากตำแหน่งรัฐมนตรีโดยอ้างว่าแต่งตั้งทนายความที่มีความใกล้ชิด กับร้อยเอกธรรมนัสไปช่วยเหลือนายเบนสมิธโดยชี้แจงว่าจะปลดหรือไม่ก็อยู่ที่รูปคดีและคำพิพากษาของศาลค่ะ นายกรัฐมนตรียังกล่าวย้ำว่าหลังจากที่รัฐบาลได้เข้ามาดำรงตำแหน่งและปฏิบัติหน้าที่1สัปดาห์ก็มีความคืบหน้าค่ะในการปราบปรามสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์ด้วยรับข้อมูลรายงานข่าวจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระทรวงดีว่ามีการจับผู้กระทำผิดนะคะ37 คนและมีการขยายผลส่วนในวันพรุ่งนี้ค่ะ 20 ตุลาคมรัฐบาลก็จะประชุมการปราบปรามสแกมเมอร์ชุดใหญ่ก่อนที่จะมอบหมายให้กระทรวงการยุติธรรมดำเนินการร่วมกันกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินายกรัฐมนตรีก็ยังเน้นย้ำนะคะว่าการปราบปรามสแกมเมอร์เป็นวาระของอาเซียนและเป็นวาระของโลกค่ะซึ่งไทยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความร่วมมือปราบปรามอย่างเต็มรูปแบบขณะที่ฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยค่ะข้อเขย่ารัฐบาลนะคะจี้ให้เร่งดำเนินการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างจริงจังค่ะ